สวัสดีครับทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ ช่องเฮงเฮงรวยรวยนะครับ มาดูครับ มาดูตระกูลกวักครับ กวักทรัพย์ กวักโชค กวักเงิน กวักทองครับหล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 ับ ถ่ายครับแอบแอบแอบครับแอบแอบครับนี่แน่แม่มินนี่ครับ แม่มินนี่ครับนี่แน่โอ้กินอยู่ตัวเดียวตัวอื่นเขาหลับไปหมดเลย ตัวอื่นเขาหลับไปหมดครับ พี่ทับยังงำๆอยู่เลยครับพี่ทับครับ ทับครับ หลับกันหมดนะครับนี่นะครับก็ผมนอนจะกล้าผ้านะครับนี่จะกล้าผ้าครับ นอนจะกล้าผ้านะครับ พาลูกมานอนในตะกร้าผ้านะครับนี่แน่ดูดูดู คุณแม่มือนี่เลี้ยงดูแลดียังเลยครับดูแลผมดีมากครับนี่ผมโตเป็นหนุ่มครับ รอครับผมรอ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 โอ้ มัมมัมยังไม่เสร็จเลยครับทุกคนดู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  ดูดูดู รอครับผมโอ้โห รอมากครับเอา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 ตื่นแล้วตื่นแล้วตื่นแล้วเอาตื่นแล้วตื่นแล้วเอาเอาเอา เอาเอาพี่โชคตื่นแล้วพี่โชคตื่น พี่โชคครับ โชคครับ พี่เงินพี่ทองนะครับ เอาเอาเอาทำไมทำไมโอ้โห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  แม่ครับแม่ครับโอ้โหโอ้โหจะเจอไหมเจอไหมเจอ เจอไหมเจอโอ้เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้วในแน่ มุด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 นี่แน่เอาเอาเจอไหมลูกเจอไหมเอาเอาเอา ยังไม่ตื่นอีกยังไม่ตื่นอีก พี่ทองตื่นยังครับพี่ทองตื่นยังครับ ทองยังไม่ตื่นเลยครับ นี่เนี่ยเอาเอาเอารู้สึกตัวแล้วรู้สึกตัวแล้ว ตื่นเร็วตื่นเร็วไม่แน่นี่แนวไม่ได้หรอก โอ้โห หมดครับพี่ทองหา เจอไหมครับพี่ทองครับ ฮะ ตระกูลกวักครับผม กวักทรัพย์กวักโชคกวักเงินกวักทองครับผม นี่เนี่ยมุดมุดมุดครับนี่เนี่ยเอ้ยเอ้ยเบียดหน่อยแล้วเบียดหน่อยกินหน่อย อะไรอ่ะมาแกล้งหนูทำไมอ่ะ แกล้งผมมาพี่แกล้งผมทำไมโอ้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 ยโอ้ยโอ้ยแย่งน้อง แย่งน้องเธอไปอีกเธอไปอีกเธอไปอีก แย่งน้องทำไมอ่ะ แย่งน้องทำไมอ่ะโอ้โอ้หายังไม่เจอยังหาไม่เจอ หาไม่เจอไม่เขาคำ ลุ้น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 เอา ลุ้นลุ้นลุ้นเอาเอาอันนี้พี่อะไรพี่เหมอครับ ทั้งง่วงทั้งหิวนะอะไรกันนักกันหนาเนี่ย หาเนี่ยเอา อะง่วงก็ง่วงหิวก็หิวเจอไหมลูก ไม่เจอเลยอ่ะ ง่วงง่วงง่วงเอา เฮ้ย หลีกให้เราหน่อยเพื่อนนะ หลีกให้พี่หน่อยแล้วไงนี่แน่หมดเลยเอาเอา เฮ้ยหลีกหน่อยสิเอาเอาเอาหมดอีกนี่แน่เฮ้ยได้แล้วเว้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วเว้ยเฮ้ย ได้ยัง ได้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 แล้วผมได้แล้วแม่ผมได้วะ ได้ไง เอาหมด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 เฮ้ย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  หาเจอยังนะฮะ ยังไม่เจออีกหรอ หลาจริงๆในตัวปุ้ยๆน่ะ เจอไหมเจอไหมว้าวเอาแล้ว แล้วโลกก็อยู่ในความสงบครับผมว้าว ตระกูลมาเวลครับสองฮะ โถ ว้าวไอ้ เดี๋ยวจะเพื่อนนะเดี๋ยวให้เราหน่อยสิแน่แน่ ได้แล้ว ได้นะง่วงก็ง่วงหิวก็หิวครับทุกคน ลุ้นกันไหม ตอนนี้ผมลืมตาแล้วนะครับทุกคน ตาแป๋วแหววนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตระกูลกวักทุกคนด้วยนะครับเพื่อนๆขอบคุณครับ